Frey Today ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
น้องๆนี่ตื่นเช้ามาแล้วนะคะคุณแม่จะเดินมาหาน้องเฟย่า น้องเฟย่าตื่นมาก่อนแม่แล้วก็มาให้อาหาร ตื่นมาแล้วก็มาซื้ออาหารนะคะคุณแม่ทำธุระอยู่ยังไม่ได้ตามออกมา มีเป็ดแล้วก็มีกระต่ายบ้านนี้ เฟย่าคุณแม่เห็นกระต่ายอยู่ตรงร่มไม้ตรงนู้นน่ะ นู่นเขาวิ่งกัน
ดำอยู่ว่าไง
ได้อาหารมายัง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ไปแล้วไปดูกระต่ายฝั่งนู้นดีกว่าไป
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรคะ นู่นสามตัวใต้ร่มไม้อ่ะ นี่น้องๆกระต่ายอยู่ในกรงก็มีนะคะ สีขาวอยู่ในกรง นู่นน้องๆเขาจะมีกระต่ายปล่อยอยู่ตรงนู้นนะคะใต้ร่มไม้ เฟนู่นเต็มเลยสีขาวเอ้ยสีดำฝั่งนู้นนะคะ อากาศเย็นนะคะ อยู่ที่เขาใหญ่วันนี้ วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะอากาศเย็น นี่น้องๆมีกวางนะคะตรงนี้มีกวางด้วย มีกวางเห็นไหมคะ มีกระต่ายแล้วก็มีนกมีปลาด้วยนะคะที่นี่ น้องเฟย่าเขาวิ่งมาหา อุ้ยดูกระต่ายวิ่งมาหาน้องเฟย่าด้วย โอ้เขารู้ว่าจะมาให้อาหาร ไปแล้ว <laughs> ไปให้นู่นไงเหลือสองตัวฝั่งนู้นนะคะลูกไปเร็ว นู่นค่ะนู่นค่ะ เขายังไม่เห็นน้องเฟย่าแน่เลยถ้าเขาเห็นน้องเฟย่าคุณแม่ว่าเขาต้องวิ่งมาหาเหมือนตัวนี้แน่ โอ้ฝั่งนู้นก็เป็นกรงน้องเฟยคุณแม่เห็นกระรอกสีขาวอยู่บนต้นไม้แห้งข้างหน้าหนูเลย นู่นเห็นไหมคะ
นู่นเหรอ
เห็นยัง พี่น้องๆตรงแถวนี้มีกระรอกสีขาวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขากระโดดเขากระโดดด้วย
อยากตัวต่อจากต้นไม้
ไปเร็วไปหากระต่ายค่อยๆค่อยๆเดินเข้าหาเขาลูกเดี๋ยวเขาตกใจกลัว
แล้วเฟย่าตัวนี้วิ่งมาแล้ว
เอ้ยมาเลยสีน้ำตาลมาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องเฟย์ให้ตัวนี้สิลูก ป้าต้องนั่งลง น้องเฟย์ต้องเข้าหาเขาเบาๆคุณแม่บอกแล้ว เอ๊ะให้ไปแล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอีกสองตัวเนี่ย
อุ้ยให้อาหารกระต่ายน่ารักมากเลยกระต่ายวิ่งเข้าหาเลยอ่ะเขาหิวเหรอคะ
หิว
หนูหิวอ้าวชนตูดกันแล้ว เขากลัวเขากลัวโดนแย่งไงลูกให้ต้องให้เท่าๆกันเขาจะได้ไม่แย่งกัน
นั่งลงลูกค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
น่ะเขามาแล้วน่ะ เอาเอาเอาไม่ไม่ไล่กัดนะ
Oh my god.
เขาไล่กัดเขาไล่กัดเขาห่วงที่ นี่ตรงนี้เป็นนกแก้วนะคะน้องๆนกแก้วเห็นไหมคะ ร้องใหญ่เลยสงสัยจะหิว เดี๋ยวให้เราให้น้องเฟย่าให้อาหารกระต่ายกันก่อนเนาะ เมื่อกี้คุณแม่เห็น เห็นกระรอกสีขาวอยู่บนต้นไม้นั่นแหละแล้วเขากระโดดข้ามไปเป็นต้นมะขามนะคะ แถวนี้มีกระรอกสีขาวเยอะเลย ตอนไปวัดก็เห็นเหมือนกัน กรงนั้นเป็นอะไรอ่ะป๊ากรงเล็กๆอ่ะ ไม่มีอ่ะ นี่มีสวนทานตะวันด้วย
เขาไม่กินมั้งคะลูกปล่อยเขาปล่อยเขาเขาไม่กิน
เฟย์เขายังไม่หิวค่ะลูกมาให้ตัวที่กินเนี่ยมา หนูข้ามไปยังไงอ่ะ อ๋อทางนู้น อืมกินใหญ่เลยน้องๆ
ให้สีดำนี่ก็ได้
นี่ เป็นเขากินแครอทเหรอ เออ มีเป็ดเดินมาเป็ดเดินมาหาด้วย เป็ดจะกินอะไรเป็ดหิว เป็ดเดินตามอ่ะน้องเปียดูเป็ดเดินตามป๊าป๊าสิ เขา
เขากินไม่ได้นะลูก
เขากินขนมปังค่ะ ไปแล้วไปนู่นวิ่งมาเต็มเลยนู่นวิ่งมาเต็มเลย สงสัยเป็ดหิวตอนเช้า น้องเป็ดเดินมาหาแม่ มาแล้วมาแล้ว น้องเฟย่าขอของกินหน่อยได้ไหม <laughs> ไม่ให้เหรอคะไม่ให้เพราะว่าไม่มีใช่ไหมคะ
Oh no.
เอากระต่ายไปไหนแล้วกระต่ายไปนู่นละ โอ้เขาไม่ให้จับมั้งลูก
ให้ตอนนี้
เขาคงอาย นี่เอาไปไปวางไว้ข้างหน้าเขาสิลูกเดี๋ยวเขาก็มากิน เห็นไหมคะเขามาแล้ว
แม่หนูจะให้ไป
มันอร่อยมากเลยเฟย่ายำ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 ฉันชอบแครอทมากเลยนะเฟย่า ยำยำยำย น้องบอกป้ามาให้อาหารกวางสิลูก กวางก็อยากกินเนี่ย <laughs> นี่ตัวนี้ก็กำลังกินอยู่ ไก่น้อย เคี้ยวหยุบหยับเลยค่ะ น้องเฟยไปให้อาหารนกก่อน ไปดูน้องเฟยให้อาหารนกกัน นายน้องเฟยจะให้ตัวไหนคะ ไว้ดูสิเขาแท้เมล็ดเต็มเลยเนี่ยเขาแท้เมล็ดทานตะวันเนี่ย เปลือกเต็มเลย อ๋อมีตัวเล็กอยู่ในกรงเล็กๆอีกอ๋อมาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว เดี๋ยวให้ป๊าป๊าลองให้สิ
อ๋ออ๋อนี่นี่เขาวางบนหลังคานี้ได้มั้ง
แม่จะเหยียบเป็ด
อ๋อที่ให้มีอยู่หลังคานี้
เขาเขาเคยกินตรงนี้ใช่ไหม
จ๋า หนู ระวังนะลูก ปากมันคมมากเลยนะ โอ้กินเก่งจังเลยมันแท้เก่งขนาดนั้นนะ
<laughs> ให้ตัวเล็กอ๋อน้องเฟยจะให้ตัวเล็กไปสิ
อืม
แต่ว่าไม่ถึง อ๋ออันนี้ไม่ใช่ของเป็ดนะจ๊ะเป็ดก็ เดอะแก๊ง เดอะแก๊งเป็ดก็ตามไปทุกที่เลย นี่ขณะที่น้องเฟย่าป้อนอาหารนกแก้วอยู่นั้น เดอะแก๊งเป็ดก็ทยอยมาเรื่อยๆ
อ๋อ
มารอ มารอกินอยู่ตรงนี้นะคะแก๊งเป็ดเต็มเลย
โอ้ยมันหล่นไปข้างล่างดิลูกค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออ ค่อยๆ
หนูโยนเขากินทันเหรอลูก โยนไปตรงพื้นสิคะ เอ้าน้องเฟยดูคนนี้น้องเฟยดูคนนี้นี่เขามายืนรอน้องเฟยนี่ นี่นี่
มาให้อาหารนกแก้วหนูจะให้อาหารกระต่าย
นี่ นี่ดูสิเขาวิ่งมาหาแม่น้องๆเดี๋ยวให้น้องเฟย่าเอาอาหารให้เขา โอ้มารอกินไปแล้ว นี่พี่กวางก็มองใหญ่เลย
กวางเหรอหนูจะไป
เป็ด น้องเฟย์เป็ดแย่งเข้าไปแล้วลูก ดูน้องๆ แก๊งเป็ดแย่งอาหารกระต่ายนะคะกระต่ายก็กินอยู่คาปากแก๊งเป็ดก็ไปแย่งออกจากปากของกระต่ายไปเลย อ่ะน้องเฟย์ให้เขาให้เขาให้เล็กๆ
No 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 อะไรขา
ไปเลยเข้าพง หญ้าไปเล
No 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 no
ยจะได้ไม่โดนแย่ง กระต่ายกำลังกินเป็ดก็ไปแย่งนะคะ
เป็ดก่อนหนึ่ง
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปหาพี่กวางกัน
กวางขากวางเล็ง กวาง กวางขา
เอ้พี่กวางพี่กวางก็รออยู่ กินไหมพี่กวางกินไหมดมดมเฉยๆพี่กวางไม่กิน
พี่เป็ด
พี่กวางยังไม่หิว
เฮ้ยพี่เป็ดกินนี่นะ
พี่เป็ดกินเหรอคะ
แกงเป็ดมาอีกแล้ว
โอ้แก๊งเป็ดมาอีกแล้ว <laughs> แก๊งเป็ดจะตามน้องเฟย่าไปทุกที่
ทุกที่เลยเหรอเนี่ย
หักสิคะลูกหักให้เขาทีละชิ้น อ่าเขาจะได้กินได้
เฮ้ยเขากินหลับได้อีก
ทีเลยนี่นู่นกระต่ายสีดำก็อยู่นู่นก็มีเขากินไหมตอนที่น้องเฟย์ให้เขาอะ น้องดูกระต่ายเขาแอบเข้ามาในกรงของพี่กวางนะคะกระต่ายสีดำ นี่พี่กวางพี่กวางเจ้าของกรงอยู่ตรงนี้นะคะยืนมองอยู่มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว ไปย่ากระต่ายมาแล้วค่ะ ไปแล้ววิ่งทั่วเลยสัตว์ที่นี่ ที่เขาจะเลี้ยงแบบปล่อยมีกระต่ายกับเป็ดนะคะอุ้ยเป็ดสิคะแม่
พี่เป็ด มาหาเป็ดเขากินหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมคะเอาเอาถุงมาค่ะเราต้องเก็บถุงกลับนะคะ
ไปถึง
โอเค อ่าน้องเฟยให้อาหารหมดแล้ว
หนูอยาก
ให้อาหารหมดแล้วเดี๋ยวเราเดินไปเดินไปดูรอบๆสำรวจนู่นในกรงก็มีเยอะเลยกระต่ายนะคะ
คุณแม่คะหนูอยาก
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ให้อาหารเป็ดด้วยขนมปัง
อาหารเป็ดเหรอคะเดี๋ยวเราต้องไปซื้อก่อนไป น้องเฟย่าไปซื้ออาหารปลามาให้ปลาแล้วเดี๋ยวอาเราหว่านลงไปเลยค่ะ อ่ะขยับเข้าไปอีกก็ได้ลูก ดูสิว่าปลาจะกินไหมอ๋อกินกินกิน แต่เป็ดสิเยอะมากกว่าอีกเนี่ย โอ้เป็ดลงทุนเข้าไปในน้ำกินอาหารปลา แก๊งเป็ดนี่กินทุกอย่างเลยนะสังเกตไหมน้องๆแครอทก็กินอาหารปลาก็กิน
เดี๋ยวให้ เดี๋ยว
ปลาโต
ปลาโตเขาจะกินอาหารอันนี้ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
ปลาเล็กกินไหมปลาเล็กอ่ะ
ปลาเล็กเขาน่าจะกินไม่ได้อะค่ะ เพราะมันเม็ดใหญ่ไปหน่อย ดูดูแก๊งเป็ด แก๊งเป็ดตามมาจิกขาแม่เขาบอกว่าฉันจะกินแล้วนะเมื่อไหร่จะให้ฉันสักที ไปดูซิบ่อใหญ่ บ่อใหญ่อยู่ไหน
อยากให้อาหาร
Keep riding for a minute, then we'll give it back. You okay?
Yes yes
Yeah. Keep riding, then I'll get another one. You riding? Riding?
อยากกินไหม
You want to ride it?
กระโดดเลย เฮ้ ย
Okay, if you want.
โอ้นั่นน่ะ
ได้ได้เลย นี่แน่
มีปลาคาร์ฟด้วยน้องเฟย์
It goes up there to get on, you see, then when you climbed on,
<laughs>
it goes up like this. That's just so you can get on. But, but, but you're too big for that. Yeah. Too big.
เนี่ยดูสิ
เป็ดมาเต็มเลย
Can
แก๊งเป็ดมาเต็มเลยหนูรีบให้แล้วเดี๋ยวเอาเอาขนมปังไปให้เขาค่ะ รีบให้แล้วเอาขนมปังไปให้เขาเป็ดเขาจะได้ไม่แย่งปลากิน
Tell you what, should we go
โอ้โหน้องๆมาเต็มบ่อเลย เป็ดมาเต็มบ่อเลย
Oh no.
แก๊งเป็ดกินทุกอย่างที่ขวางหน้า
หมดแล้ว
เอาละ
ให้
อ่าให้น้องเฟย์ก็ให้อาหารแก๊งเป็ดแล้ว ตอนนี้แก๊งเป็ดก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
ขนมปังกิน
หรือย่าให้ตัวตรงไหนดูคนเขาเริ่มเปิดปากให้ตรงเนี้ย
ไปให้ที่สนามเขาไปให้ที่สนามแล้วลูกไป ไปขา เดี๋ยวเขาก็ตามไปเองเลยลูก รู้สึกแก๊งเป็ดจะชอบน้องเฟย่าแล้วน้องเฟย่าก็จะชอบแก๊งเป็ดมาก
Oh my god.
น้องเฟย์หักสิคะ น้องเฟย์หักหักสิคะ หักแบ่งแบ่งให้เขาสิคะ เขาจะได้กินง่ายๆ โอ้ยมันอร่อยมากเลยนะเฟย่า พวกฉันชอบมากเลย พวกฉันกินได้ทุกอย่างจริงๆเลย เธอเอาอะไรมาฉันกินหมด เพราะพวกฉันคือแก๊งเป็ด
ไก่ไปลูก
Oh no.
นี่ค่ะน้องๆเป็ดของเขาขาวจั๊วเลยสะอาดมาก เป็ดขนขาวมาก นี่มีเยอะมากเลยแก๊งเป็ด กินได้ทุกอย่างจริงๆ กินได้ทุกอย่างที่ขวางหน้าจริงๆนี่เพื่อนๆเริ่มมาให้อาหารกันบ้างแล้ว
ไหนลูก ให้ชิ้นใหญ่เลย
นี่น้องเฟย่าก็มาทานข้าวเสร็จแล้วก็มาปั่นจักรยาน
เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน
อ่าปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ
คุณแม่คะถ้าหนูปั่นจักรยานแต่หนูหนูให้อาหารกระต่ายเอา
ขา
หนูจะให้อาหารกระต่ายเดี๋ยว แม่สีเขากิน แม่สีเขากินค่ะ
เหรอคะอ่ะไปไปปั่นจักรยานก่อน
ปั่นจักรยานก่อนเดี๋ยวค่อยไปให้อาหารกระต่าย
ไปค่ะ
เป็ดกับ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  เฮ้ยปลามันกิน เฮ้ยแก๊งเป็ดมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
แก๊งเป็ดมาอีกแล้ว
Oh my god.
<laughs> แก๊งเป็ดไปทุกที่ เห็นไหมคะ ปลาเขาก็ไม่กล้ากิน
อืม บอลเล่นสเก็ตบอร์ด
เหงา
เอา เอา หนาวป้ากันหนาว
ก่อนกลับมาเล่นน้ำใช่ไหมคะน้องเฟย่า สนุกไหมคะ หนาวมาก
โอ๊ย
หนาวไหมหนาวไหมบอก
แต่ก็ยังเล่นอยู่
หนาว
<laughs> แต่ก็ยังเล่นอยู่ใช่ไหมคะ ข้างหลังวิวสวยมาก
ไม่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 
มีพี่มาเล่นเป็นเพื่อน โอ้พี่ว่ายน้ำเก่งแล้ว <laughs> สนุกไหมคะ มาวาลตา
สนุก
สนุก สนุกมากใช่ไหมคะ
มากมากมาก
โอ้หิวด้วย เพิ่งทานข้าวเช้าไปหิวขนมอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อคะ
ไปที่
ไปไหนนะ ไม่รู้กลับบ้านเนาะถ้างั้นน่ะ
Oh no.
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อไป เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมนะคะ
ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ